สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามติดชีวิตมาดามโรสวันนี้นะคะ ก็กักตัววันที่3รอผลสวอปวันนี้ยังไม่ออกเลยอะใจร้อนมากนอนก็ไม่หลับบอกเลยนะ เมื่อคืนนี้ตื่นตี 2นอนไม่หลับเลยหลับอีกทีตี 4อยู่ว่างๆอยู่ที่คอนโดว่างๆนะ ไม่ได้กลับบ้านคิตตี้ชลบุรีบางแสนเลยคิดถึงมาก แต่อยู่ที่นี่ก็มีอะไรให้ทำตอนนี้กำลังเห่อเลี้ยงใบด่าง ต้นไม้ใบด่างน่ารักมากเลยเพื่อนๆนะให้ดูนะ อันนี้ทรีคิงต้นไม้ใบด่างของมาดามนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่มากดูใบสิใบสวยทุกใบเลยนะคะ แล้วตอนนี้ทั้งหมดมี9ใบแต่ใบที่10เนี่ยเห็นไหมใบที่10กำลังออกมาเลยค่ะยอดออกมาแล้วเป็นใบนะคะใบใหญ่ด้วยนะใบที่10ก็ใบใหญ่ด้วยอันนี้ต้นไม้ใบด่าง เขาเรียกทรีคิงนะคะ อันนี้ก็ทรีคิงกำลังเห่อ ทรีคิงใบใหญ่เลยค่ะอันนี้4ใบแล้วก็ใบที่5กำลังออกเห็นนะใบที่5กำลังออกมาเลยสวยงามอลังการงานสร้างทรีคิงมี2ใบนะคะ แล้วก็จะมีชวนชมใบด่างเพื่อนๆเคยเห็นไหมนี่ให้ดู นี่ ชวนชมใบด่างค่ะเห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ยชวนชมใบด่างของมาดามโรส สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม ชวนชมใบด่างค่ะต้นใหญ่ด้วยนะ ต้นใหญ่กอใหญ่ฟอร์มสวยใบสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม อันนี้ชวนชมใบด่างนะคะมาดามมีอยู่5ต้น ใครอยากแบ่งก็บอกมานะ มาดามแบ่งให้ไปเล่นได้นะคะให้ไปปลูกไปเลี้ยงได้ที่บ้านนะ ใครอยากแบ่งก็บอกมาดามได้นะสวยๆเลยค่ะชวนชมใบด่างอันนี้เป็นชวนชมใบด่างราชินีนะมาดามมีอยู่5ต้นค่ะ หาไม่ได้แล้วนะคะในเน็ตอ่ะก็ใช่ว่าจะได้ฟอร์มนี้นะ ไม่มีนะมาดามไปดูรีวิวเขามันก็ไม่ได้ฟอร์มนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ใบด่างราชินีค่ะอยู่กับมาดามโรสแล้วนะคะ5ต้น เลี้ยงต้นไม้วนไปค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่เครียดเพราะว่าตอนนี้มาดามก็ขายของไม่ได้นะคะขายของไม่ได้ไปส่งของไม่ได้ไม่ไปเดินตลาด ไม่ไปเดินตลาดนัดไม่ไปเดินเซเว่นไม่ไปเดินไหนเลยขับรถตัวเองเล่นรอบเมืองค่ะคือขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ขับกลับไม่ลงจากรถนะคะ คือป้องกันแก้เครียดอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มาเลี้ยงต้นไม้นะมาเลี้ยงต้นไม้ แล้วก็จะมีต้นไม้อีกหลายต้นนะคะ มาดามยกขึ้นมาโชว์ไม่ได้อะอย่างเช่น ตัวมอนสเตอร่านะคะ ต้นใหญ่มาก ตอนนี้มาดามกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ กำลังจะ แผ่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัดกิ่งมันไปชำให้ได้หลายๆต้นนะคะ เพราะว่ามอนสเตอร่าต้นใหญ่ของมาดามเนี่ยใบสวยมาก ใบหนึ่งอ่ะมัน จะมีสีขาว ขาวเป็นขาวมุกด้วยนะ สวยมากเลยกระตัดกับสีเขียว เขียวก็เขียวสวยอะน่าจะได้อยู่สักประมาณ 20 กระถางในต้นใหญ่นะคะ ประมาณได้ 20 กระถาง แล้วมอนสเตอร่าอีกกิ่งใหญ่หนึ่งอะมันก็แตกออกกิ่งหนึ่งด้วยนะคะ กิ่งนั้นน่ะก็น่าจะได้อยู่สักประมาณ 5-6 กระถาง แล้วมอนสเตอร่าตัวนี้มันเป็นใบสวยใบใหญ่ด้วยอะสีขาวแบบมันเป็นด่างขาวสวยมากค่ะ แบบขาวจริงๆ แล้วก็เขียวจริงๆอะมาดามก็กำลังจะ ตัดกิ่งชำไว้นะคะ แล้วก็อยู่ว่างๆอ่ะไม่ได้ทำอะไรรอผลสวอปเพื่อนๆค่ะ กลัวอยู่เหมือนกันแหละ คือเราก็ทำงานร่วมกับคนไข้เยอะ แล้วก็น้องๆด้วยเนาะ บางทีเราไปเจอคนไข้ที่เขาติดเชื้อโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็มีนะ บางที แล้วเขาก็มาหาเราอย่างเงี้ย จริงอยู่เราป้องกันตัวอย่างดีที่สุดแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เนาะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ ถ้าเรา คือเขาติดเราก็ไม่ได้โทษเขา คือทุกคนก็ไม่อยากติด ทุกคนก็ไม่อยากป่วย อันนี้มาดามเข้าใจนะคะ มาดามเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ถึงคุณจะติด คุณจะรักษาตัวเองก็ต้องให้มีกำลังใจสู้ๆในการรักษานะ หายเร็วๆ แล้วเราก็จะได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกนะ คือพี่โรสก็เป็นกำลังใจให้น้องๆที่ติดเชื้อโควิดนะคะ น้องๆทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ